มาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับครึ่งเวลาแรกสีฟ้าวังชะโอนอะคาเดมี่ น่าจะมาจากเขตบึงสามัคคีด้วย นำอยู่ครับ สองประตูศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขแปด ชันคูณกิ่งไพรแล้วก็หมายเลขหก อินทราวุฒิแสนหานะครับสีเอี้ยมสีชมพูเสื้อสีชมพูกองเอฟซีน่าจะมาจากเขตปางศิลาทอง ไม่เห็นโค้ช ชำนาญกันวีครับครูกอง เริ่มแล้ว เปิดฉากมาบุกเลยครับวังชะโอนอะคาเดมี่ เปิดเปิดสาดยาวไปในแดนของทางฝั่งกองเอฟซีออกมาตรงนี้ เปิดออกมาตรงนี้กลาง กองเปิดสกัดอ้าวบอลไม่ออกฮะผู้สินป่าไปลูกแฮนด์บอลนะ
ไฟลุกไฟลุกลูกไฟลุกครับไฟลุก
เออ
แฮนด์บอล
ลูกแฮนด์บอล เปิดสาดยาวออกครับลูกออกเส้นหลังครับตรงนี้ เริ่มตั้งเกมใหม่ครับวังชะโอน โยกเข้ากลางจ่ายเข้ามา ล็อกไปสวยไหมตรงนี้เจษฎาคำภักดีไหลออกขวา ตรงนี้ไปที่ทางผู้เล่นฝั่งโน้น จับบอลหลุดออกไปครับตรงนี้ชันคูณกิ่งไพร บอลทุ่ม เจษฎาคำภักดีจะทุ่มครับวังชะโอน เจษฎาคำภักดี ทุ่มเข้ามา ได้ไหมตรงนี้ บอลออกเส้นหลังไปเหมือนกันผู้รักษาประตูธีรวัฒน์บุษบาเอาบอลมาตั้งเริ่มเล่นเปิดเกมใหม่ครับ ธีรวัฒน์บุษบา ธีรวัฒน์บุษบาเปิดไกลออกมา
เยอะไหมมายัง
เออ
ยังครับแพ้บายไปเลย
เหรอ
ครับ
อ๋อ
ทีมนี้ก็จะมีแม่ลาด
บอลเปิดไกลไปแม่ตรงนี้วังชะโอน ยกหนีมาได้ครับอ้าวลูกนี้
อันนี้ชื่อทีมอะไรนะ
อย่างเก่าจีมออกขวาเอาลูกนี้บอลมันเข้าทางนะครับลูกนี้
ไฟลุกเนาะ ชนะบายไปเลย
ยิงไกลโอ้ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ชันคูณ ชัดคูณหรือว่าอะไรกิ่งไพรครับ สันคุณ ผู้สาวตูศิริวัฒน์บุษบาเปิดเอาติดแล้วโดนบางโยนจับบอลไว้ได้ครับ ไหลทะลุออกมาซ้าย ซัดไกลออกไปแล้วครับไม่ตรงนี้ ออกถนนไหม เออ ก็ต้องไปเก็บแล้ว เก็บบอลด้วย <laughs> ทางผู้จัดการยันพาโลนะครับนี่ ครูพยนต์ <laughs> เฮ้ยเกือบไปจิ้มไปไม่ได้ครับตวัดยิงทีติดบล็อกครับแม่ตรงนี้
จังหวะลูกเบรกจังหวะครับ
ตรงนี้กอง เอฟ ซี โดนดักไม่ได้ไหลมาคือหลังตั้งเกมใหม่ กอง เอฟ ซี หม่งตั้งเข้าไป ไหลออกตวัดออกขวามาอ้าวจับบอลหลุดแม่ตรงนี้ ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีม วังชะโอนอะคาเดมี่ ส่งเข้ามา บอลมา ถึงเอกริน ตะลักโพ ตะลิกโพหรือว่าตะลักโพตะลิกโพตะลิกโน อ่านไม่ออกขอไปเขียน วัดวัดครับ ได้ทุ่มครับวังชะโอน แต่ย้อนกลับมา เจษฎาคำภักดีเจษฎากระชากหนีออกมา ไหลขึ้นหลังยาวไป ให้กองหลังหมายเลข สิบห้าครับวงศกรเพชรทองไหลขวา มาได้ไหมลูกนี้ผู้เล่นหมายเลข หก อินทราวุฒิแสนหารจ่ายย้อนมา โอ้โหบอลมาที่ เจ็ดล็อกหลบ ซ้ายด้วยซ้ายแม่ผู้สาวตัวคว้าไม่ได้ครับศิวัฒน์บุษบาฮะ เอกรินทร์ตลักโพ ตาลิกโพที่เปิดเมื่อสักครู่ เดี๋ยวทุ่มครับวังเจ้าโอน ทุ่มเข้าไปแม่นี่ แถวฝั่งขวา ล็อกไหลขึ้นหลังมา ซัดไก่ไม่ตรงกรอบครับ วังเจ้าโอนก็มาเสริมมาอีกที
แฮนด์บอล
เออ <laughs> ว่าไงท่านประธานกำลังภาคบอลมีอะไรให้รับใช้ครับ อ๋อ <laughs> อ่า ลูกเปิดของทางฝั่งทีมก้องจากเขตปางศิลาทองครับผู้เล่นหมายเลขสิบเสือเอี่ยมครับลูกนี้ผู้สินปานทองจันพุทธให้ทางฝั่งทีม อ่าซัดไก่แม่ลูกนี้ ออกไหม เปิดสาดยาวมาโอ้โห โอ้โหออกไหมตรงนี้ โอ้โห ผู้สาวประตูวังชะโอน โอ้สินรายุทธน้อยจันทร์บอกเป็นลูกแฮนด์บอลครับ จิตวัฒน์บุษบาเปิดไกลมา ปึ๊บ กระโดดกลับหลังมาได้ครับลูกนี้เอกรินทร์ธนักโต เอกรินชงเองกินเองมาเร็วนะครับลูกนี้ เอกรินโยกมา เผาสอง อ่าตรงนี้ ผู้เสียนบอกยันครับ ให้เป็นฝั่งทีมก๊องเอฟซีได้ฟรีคิกขึ้นมา ผู้สินสรายุทธน้อยจันทร์ เปิดไปโอ้โหลูกนี้ ทุ่มเข้ามา เอาบอลได้ไหมจิตราคำภักดีไหลขวาตามทันไหมลูกนี้ อัตราวุฒิแสนหารอินทราวุฒิ โดนกองเอฟซีดักไว้ได้จ่ายเข้ากลางมา พลิกหนีไปได้ไหมแบบสับขาหลอกนี้ตัวเล็กไปกระชาก ออกไหมลูกนี้ อ่า มีการเปลี่ยนตัว ฝั่งโน้นครับ บอลทุ่มของฝั่งวังชะโอน ทุ่มไกลเข้าไปครับลูกนี้ วงศกรเพชรทองผู้สาประตูธีรวัฒน์บุษบารับไม่ได้ธีรวัฒน์บุษบาเปิดไกลออกมา โอ้โหลูกนี้ บอลออกไปไหม ในทุ่มครับโอ้โหสะบัดเบิดครับลูกนี้ ยิงไกลมากไม่ได้ติดกองหลัง อะคาเดมี่วังชะโอนดักไว้ได้ครับ มาแล้วครับลูกนี้เอกลิน เอกลินโดดบล็อกไว้ จังหวะทัดบอล ได้ทุ่มครับทางฝั่งทีม วังชะโอน ไอ้หนูเอกรินนำกุลอะไรวะหนู ไอ้เอกรินนำกุลอะไร อะไรนะ ตาลิโนโอเค ลุงภาคลง YouTube ว่ะ อ๋อตาลิโนโหนี่ สัตว์ไก่แม่อ่านผิดมาตั้งนาน <laughs> เอกรินตาลิโน ตาลิโน ตาลิโน ทุ่มเข้ามา ได้ไหมเอกลินไม่ทันครับ
กอง เอฟ ซี อะคาเดมี่
โอ้โหลูกนี้
วังชะโอน
โดนดักไว้ได้ครับลูกนี้ อินทราวุธแสนหารทันไหมลูกนี้อินทราวุธ อ๋อไม่ใช่ อินทราวุธอยู่เบอร์หกนี่ ยังสองศูนย์เหมือนเดิมครับเสื้อสีฟ้าอะคาเดมี่วังเขียวโอนนำอยู่ครับ ฟุตบอล บี อาร์ จูเนียร์ซ็อกเกอร์รุ่นสิบสองปีคู่ที่หนึ่งสนามสองครับรุ่นสิบสองปี สีชมพูเสื้อเอี้ยมทีม ก๊อง เอฟ ซี น่าจะมาจากเขตปางศิลาทองครับ ใช่ไหมปางศิลาทอง
ใช่
กอง
มาจากปางศิลาทอง
โดยคุณครูกอง ชำนาญกันวี ชำนาญกันวีกันนรีครูกอง เปิบ กอง เอฟ ซี ลองส่องไกลไหม สาประตูครับพวกนี้พงศธรจันทิม แล้วนั้นอยู่ สองศูนย์ ประมาณเข้าสู่ทีที่สิบกว่าๆเศษๆหน่อยๆ ผู้สาประตูจะเล่นไหมลูกนี้
ขออนุญาตครับพี่โกเมนคู่ที่สองในแข่งไปยังเขาเพิ่งลงคู่แรกใช่ไหมนะ
นี่คู่แรก
แสดงคู่ที่สองในจอม เอฟ ซี กับลูกพญาวอริเออร์ยังไม่แข่ง
ยังไม่แข่ง
เพราะงั้นโปรแกรมก็ยังออกไม่ได้นะคู่ที่
เออ
คู่
คู่นี้ได้บายคู่ใช่ไหม
บายบายไปแล้วคู่หนึ่ง
เออน้องน้องไม่มา
อ่าไม่ลาดไม่มาครับ
อ๋อ เออ ได้ทุ่มเขาบังเชโอนอะคาเดมี่ วงศกรเพชรทองทุ่มมา จากบอลลั่นออกไปทางฝั่งกอง เอฟ ซี จะได้ทุ่มบ้างครับ กอง เอฟ ซี ผู้เล่นเอี้ยมหมายเลขหก
เขาเอาไงเขาเหลือสามทีมอ่ะเพราะว่าอีกทีมนึงมันไม่มา
แม่ลาดไม่มาเลยครับ
ไอ้เดี๋ยวนะ
ดูดู
ทีมลูก เอฟ ซี เนี่ยจอม เอฟ ซี ไม่มา
จอม
บ่าวว่าผู้นี้ผู้สินจันปานทองจันพุทธเป่า
ผมชนะผมสองศูนย์
ผมสองใช่ไหมครับ
สองครับสองศูนย์
ใครบอกลูกชายมาลงเลย
ฟรีคิกของทางฝั่งทีมวังชะโอนนะผู้สินออก พอขอสัญญาณนกหวีดต้องรอสัญญาณนกหวีดนะ
แต่เขาว่าจะให้ผม ผมไม่ถามพี่เขาพี่เขาบอกว่าจะให้
ลูกลูกพญานี่ก็ยังไม่เห็นเลย
ใช่ทีมนี้ป่ะ
หมายสิบเจษฎาคำภักดีครับจะเป็นคนเปิดลูกนี้
อันนี้อันนี้ชื่อ
ลูกพญาผมนะเขาจะให้ผมแข่งกับลูกพญาถ้าผมแพ้ผมก็พรุ่งนี้ก็ไม่ต้อง
ขึ้นไป เจษฎาคำภักดี
คู่นี้คู่นี้ยังไม่ได้แข่งแสดงว่าลูกปลายแล้ว
ยิงหยอดโอ้โหมาลูกนี้ประตูปัด เกือบจะมุดเสียบสามเหลี่ยมเหมือนกันลูกนี้
ลูกพญานี่ยังไม่เห็นเลยครับ อันนี้ชื่อทีมอะไรเนาะ
โอ้
อืมเดี๋ยวเป็น ผมไปถามก่อน
บอกเขาไปตัวหลักฐานเลย เออ ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ได้ทุ่มครับ ของ เอฟ ซี โอ้โห
ชนกันเอง ชนกันเอง
ผู้สินชนกันได้แห้ง ไป ออกครับลูกนี้ บอลทุ่มของทางฝั่งทีม เปิดไกลโอ้โห ยังสองศูนย์เหมือนเดิมครับช่วงท้ายเกม สีฟ้าอะคาเดมี่วังชะโอน เสื้อเอี้ยมสีชมพูกอง เอฟ ซี รุ่น สิบสอง ปีสนามสองคู่แรก ท้ายเกม ไปได้ไหมเอกลินตาลิโน
อันไหนครับพี่
เนี่ยเนี่ยสีชมพูไอ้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 เหลืองดำเนี่ย
เขาจะให้แข่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูโปรแกรมก่อนนะ มีลูกพญานิคมธิดาดอยสามทีมแล้วก็
เปิดโอ้โห
อันนี้ก็ชนะไปสอง
สัตว์ไก่ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ เอกรินตาลิโน
ดูคะแนนเปิด
จากสูงเกิดมาธีรวัฒน์บุษบา
คะแนน
กองก็ยังไม่ละความพยายามครับมาตรงนี้ล็อกไหล ล็อกไม่ผ่านครับโอ้โหโดนดักไว้ได้ครับลูกนี้ อยู่ที่วงศกรเพชรทองวงศกร วงศกรเปิดสาดยาวมาทันไหมลูกนี้ไม่ทันครับ หมายเลขสิบสี่ตามไม่ทันแล้วครับนี้
ของของครูนี่น่าจะเจอเจ้าพญาลูกลูกลูกพญานี่
นิธิ ไสยสิทธิ์
ครับ
ถ้าตามโปรแกรมนะ ผู้แพ้นี่หว่า
ยังเขายังไม่
ธีรวัฒน์บุษบาจะเปิดลูกนี้มาธีรวัฒน์บุษบาเปิดไกลออกมา
เข้าแล้วพี่เพราะว่า
สกัดสวนยาวนะครับลูกนี้
เขาบอกว่าถ้า
กองกลาง
ชนะจะเข้ามาชิงพรุ่งนี้แต่ถ้าผมแพ้ก็
เจตนาคำภักดี
วันพรุ่งนี้ก็ไม่ต้องมา
ผู้แพ้
หมายมาถึงตอนนี้มันเหลือสามทีมแล้วพี่
มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ
อ่าเขาก็จะให้ผมกับ
เจตนาคำภักดีออกครับ
ลูกพญา
เอาตัวเล็กลงมา
เราเข้าไป
ตัวเล็กหมายเลขสาม
ถ้าถ้าผมชนะผมถึงจะมาเจอ
หมายเลขสามในกิตนะ
ผู้แพ้
ป้องสาลีครับ
จอ ดอยเข้าไปครับเจ็ด
ปุ่มไกล
เขาแบบแข่งแบบนี้พี่เขาแข่งแบบ
จะหมด
ไม่เขาแข่งแบบ เขาอะตอนที่เขาโทรหาเขาเขาบอกว่าเขาถ้าแพ้ก็ ชิงที่สามเลย
อ่ะโอ้โหออกครับลูกนี้
แต่วันนี้เขาเปลี่ยนก็คือจะให้ครบกันหมด
ครับและผู้ตัดสินสรายุทธน้อยจันทร์ปานกวินหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังของคู่นี้รุ่น สิบสอง ปีคู่แรกสนามหนึ่งผลปรากฏว่า สนามหนึ่งคู่แรกทีมวังชวนอะคาเดมี่สีฟ้าครับเก็บสามคะแนนแรกมาได้รุ่น สิบสอง ปีเอาชนะกอง เอฟ ซี เสื้อเอี่ยมสีชมพูไปสองประตูศูนย์ครับจากผู้เล่นหมายเลขแปดครับ ชันคูณทัดคูณกิ่งไพรแล้วก็หมายเลข หก อินทราวุฒิแสนหานะครับ สองศูนย์ครับ
แล้วผมไม่มีสิทธิ์แข่งเพราะว่า
เล่นกันได้สนุก
ไอ้
สนาน ดี
ลูกพญาจะต้องไปเจอกับนิคมเลย
พอดีไมโครโฟนยังไม่เสร็จยังซ่อมไม่เสร็จ
สรุปแล้วเขา
คู่ต่อไปต้องดูโปรแกรม
เขากำลังอยู่กับเครื่องเสียงอยู่